สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้มีภาษาฝรั่งเศสในหัวใจทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับภาษาฝรั่งเศสทันใจหรือภาษาฝรั่งเศสพอเพียงนะครับ บทเรียนในวันนี้ผมก็จะขอย้อนกลับไปแสดงตัวอย่างการใช้ คำบุพบทนะครับ ร่วมกับกริยาต่างๆนะครับ แล้วก็ในที่นี้ก็จะ มี ข้อคิดเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของภาษาไทยนะครับว่า ภาษาไทยเราคิดแบบนี้ แต่ว่าพอมาเป็นภาษาฝรั่งเศสเราจะต้อง ใช้รูปแบบที่ชัดเจนตามหลักไวยากรณ์ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ผมก็จะเริ่มด้วยการใช้กริยา aller แล้วก็ตามด้วยชื่อจังหวัดแล้วก็ชื่อประเทศต่างๆนะครับ เราดูกันเลยนะครับ ผมไปกรุงเทพ นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าผมไปกรุงเทพนะครับ Je vais à Bangkok นะครับ
Je vais à Bangkok.
ก็จะเห็นว่าคำว่ากรุงเทพก็เป็นชื่อจังหวัดหรือเป็นชื่อเมืองนะครับ ก็จะตามด้วย preposition à ได้เลยทันทีนะครับ ทีนี้ผมก็จะ ผมไปเกาหลี นะครับ เห็นไหมครับ ผมไปเกาหลี Je vais en Corée อันนี้ Corée ก็เป็น เพศหญิงนะครับ ประเทศเกาหลีก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีเพศเป็นเพศหญิงนะครับ เอกพจน์นะครับ ผมไปญี่ปุ่น นะครับ ในขณะเดียวกันก็คำว่าประเทศญี่ปุ่นก็จะตรงข้ามกับประเทศเกาหลีนะครับ ก็คือ อยู่เป็นประเทศใกล้กันนะครับ แต่ว่าวัฒนธรรมใกล้กันภาษาใกล้กันนะครับ แต่ว่า ภาษาฝรั่งเศสจัดให้ประเทศเกาหลีนี่เป็นเพศหญิง ส่วนประเทศญี่ปุ่นนี่จัดให้เป็นเพศชายนะครับ เมื่อใช้ร่วมกับ verbe aller นะครับ ก็จะตามด้วย preposition à ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเจอกับ le Japon ก็เป็น article défini นะครับ ก็จะลดรูปลงเป็น à จาก à บวก le ก็จะลดรูปเหลือเป็น au นะครับ Je vais au Japon เพราะฉะนั้น au เนี่ยก็มีที่มาจาก à บวก le นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็
Je vais à Bangkok, je vais en Corée, je vais au Japon.
ผมไป อิรัก นะครับ อันนี้ ผมไป อิรักนะครับ Je vais en Irak อันนี้ก็จะเห็นว่าปกติ คนที่เรียนภาษาฝรั่งเศสก็จะต้อง เรียนอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะใช้กริยา aller ก็ตามด้วยชื่อจังหวัดชื่อประเทศ ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามีความซับซ้อนพอสมควรนะครับ อย่างกรณีของประเทศเกาหลีเราใช้ en เพราะว่าจัดว่าประเทศเกาหลีเป็นเพศหญิงเอกพจน์นะครับ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยสระหรือพยัญชนะไม่เกี่ยวนะครับ ขอให้เป็นเพศหญิงก็จะใช้ en หมดนะครับ ส่วน Japon นะครับ Je vais au Japon ก็จะเห็นว่าเป็นเพศชายนะครับ แล้วก็ขึ้นต้นด้วย พยัญชนะนะครับก็คือขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ J นะครับก็จะใช้ au แต่ในขณะที่คำว่าอิรักนะครับหรืออิรักในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็จัดเป็นชื่อประเทศเพศชายเช่นเดียวกับ Japon นะครับแต่ว่าเราก็ให้เราสังเกตก่อนนะครับว่าทำไมเราไม่ใช้เป็น au อิรักก็ถ้าออกเสียงว่า au อิรักจะออกเสียงยากนะครับภาษาฝรั่งเศสก็เลยปรับเปลี่ยนให้มาใช้กับ en แทนก็จะเป็น Je vais en Irak เห็นไหมครับ ถ้าเราเข้าใจ นโยบายนี้หรือแนวคิดนี้เราก็ใช้กับประเทศเพศชายอื่นๆที่ขึ้นต้นด้วยสระนะครับเช่นผมไปอิหร่านก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ ผมไปอิหร่าน เห็นไหมครับ Je vais en Iran ก็คืออิหร่านกับอิรักก็เป็นเพศชายเหมือนกันนะครับแต่ว่าขึ้นต้นด้วยสระอีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะกลับมาใช้ en แทนที่จะเป็น au นะครับ ทีนี้จากตัวอย่างที่ว่า Je vais à Bangkok ถ้าเป็นชื่อ จังหวัดใช่ไหมครับหรือชื่อเมืองนะครับแล้วก็ Corée ก็ถ้าเป็นชื่อ เพศหญิงเอกพจน์นะครับแล้วก็ Je vais au Japon เพศชายเอกพจน์นะครับ Je vais en Irak ใช้กลับมาใช้ en ถ้าเป็นเพศชายเอกพจน์แล้วก็ขึ้นต้นด้วยสระนะครับ ทีนี้ ก็เก็บข้อมูลตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะศึกษาวิธีการอ่านอะไรต่อไปนะครับผมก็จะลบข้อมูลตรงนี้ทิ้ง และผมก็จะใช้คำว่าผมไปสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าผมไปสหรัฐอเมริกาก็จะใช้เป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Je vais aux États-Unis เห็นไหมครับ Je vais aux États-Unis อันนี้ก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่า คำว่า États-Unis เนี่ยเป็นชื่อประเทศนะครับเมื่อใช้กับ aller จะต้องมี préposition à มาช่วยใช่ไหมครับแล้วก็ préposition à เนี่ยเมื่อมาเจอกับคำว่า États-Unis ซึ่งเป็น เพศชายพหูพจน์นะครับก็จะใช้ article défini les นะครับเนื่องจากเป็นชื่อประเทศนะครับเมื่อ R มาเจอกับ les ก็จะลดรูปเป็น RUX แต่ว่าอ่านออกเสียงเช่นเดียวกับ RU นะครับก็คือ O เฉยๆนะครับ ทีนี้ถ้าอ่านตรงนี้เราจะเห็นว่า
Je vais aux États-Unis.
มีการเชื่อมเสียงระหว่าง O กับ États-Unis O ถ้าตามด้วยคำนามที่เป็น ที่ ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยสระนะครับก็จะอ่าน ไม่มีเสียง x นะครับแต่ว่าพอมาตามด้วยคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระก็จะมีการเชื่อมเสียงหรือทำ liaison นะครับ Je vais aux États-Unis ไม่ใช่ aux États-Unis นะครับ
Je vais aux États-Unis.
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับประเทศที่ต้องใช้ O หรือ RUX เนี่ยนะครับก็จะมีไม่กี่ประเทศนะครับอันนี้เราก็จะเห็นว่ามีประเทศฟิลิปปินส์ด้วย ผมไปฟิลิปปินส์ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นชัดเจนนะครับ Je vais aux Philippines ก็ฟิลิปปินส์ก็ใช้เป็นเพศหญิงเอกพหูพจน์นะครับ ก็จะใช้เป็น AUX เช่นเดียวกับ aux États-Unis นะครับ ถ้าเราดูจากตัวนี้เราก็จะเห็นว่าการใช้ preposition กับ verbe aller เนี่ยครับก็มีความซับซ้อนพอสมควรนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าถ้าผมไปสิงคโปร์เราจะได้ preposition อะไรนะครับ ผมไปสิงคโปร์ นะครับ อันนี้ก็อย่าได้แปลกใจนะครับว่าทำไมชื่อประเทศปกติเราจะใช้ en หรือ au ru นะครับ แล้วก็ rux นะครับ3ตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าทำไมประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นชื่อประเทศเหมือนกัน แต่ทำไมกลับไปใช้ R เหมือนกับเสมือนหนึ่งกับว่าสิงคโปร์ยังเป็นชื่อ ที่จัดอยู่ใน เป็นชื่อจังหวัดหรือชื่อเมืองด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สาเหตุก็มาจากการที่ว่าในอดีตนะครับ ประเทศสิงคโปร์เนี่ยครับ เป็นรัฐรัฐหนึ่ง ในสหพันธรัฐมาเลเซียนะครับ แล้วก็เปรียบเสมือนกับเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งนั่นเองนะครับเมื่อแยกประเทศแล้วประเทศฝรั่งเศสก็ไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนก็คือไม่ได้ไปเพิ่ม คำนำหน้านามอะไรให้นะครับ ก็คือไม่ได้ไปเพิ่ม ว่าเป็นเพศหญิงเพศชายอะไรต่างๆ ให้ก็สิงคโปร์ก็เลยยังมีฐานะมันก็เป็นชื่อเมืองเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าในทางรัฐศาสตร์ในความเป็นจริงก็เป็นชื่อประเทศไปแล้วนะครับ มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ verbe aller ตามด้วยชื่อเมืองชื่อประเทศ ชื่อจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปลีกย่อยนะครับ อย่างเช่น เวลาเราบอกว่าผมไปห้องน้ำครับ ผมไปห้องน้ำ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะใช้ je vais aux toilettes toilette ในภาษาฝรั่งเศส จัดเป็นเพศหญิงพหูพจน์นะครับ เมื่อใช้กับ verbe aller ก็จะใช้ preposition à ก็จะใช้ à บวก les toilettes นะครับ ก็จะกลายเป็น aux toilettes ทีนี้ลองมาดูที่ ค่อนข้างยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ยากนี่ก็มาจากภาษาไทยนั่นเองนะครับ ก็คือ เวลาเราบอกสภาพอากาศ บอกว่าอากาศดีอากาศหนาวอากาศเย็นอะไรต่างๆเนี่ยครับ ในภาษาไทยเรามักที่จะ บอกว่าภูเก็ตอากาศเย็นนะครับ เราเอาชื่อจังหวัดมาขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสำนวนว่าอากาศหนาวอากาศเย็น อากาศร้อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าในภาษาไทยชื่อจังหวัดเนี่ยเราก็ใช้เป็นชื่อชื่อเดียวได้เลย โดยไม่ต้องมี preposition นะผมไม่ต้องไปใช้คำว่าที่จังหวัดภูเก็ตที่ภูเก็ตนะถึงผมจะใช้ก็ได้แต่ผมไม่ใช้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะยืดหยุ่นในภาษาไทยที่อาจจะสร้างปัญหาในการ เรียนภาษาฝรั่งเศสให้กับคนไทยไม่มากก็น้อยนะครับ อันนี้เราก็มาดูนะครับว่า ตัวอย่างนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เวลาเราบอกว่าภูเก็ต นะครับเราบอกว่าภูเก็ตก็เป็นชื่อเมืองใช่ไหมครับก็ไม่มี article ไม่มีอะไรทั้งสิ้นถึงแม้ว่าจะทำหน้าที่เป็นประธานนะครับก็สามารถใช้ชื่อเมืองได้เลยนะครับยกเว้นชื่อเมืองที่ถูกกำหนดให้มีเพศแล้วก็มีคำนำหน้านามเป็น article défini ที่ชัดเจนนะครับอย่างคำว่า Le Havre ที่เมืองฮาฟนะครับในทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศสนะครับภูเก็ต อากาศ ร้อนนะครับอันนี้เราก็เห็นเลยนะครับว่าภูเก็ตอากาศร้อนพอมาเป็นภาษาฝรั่งเศสต้องมีการแยกนะครับว่าอากาศร้อนก็คืออากาศร้อนก็คือ il fait chaud ก็เป็นสำนวนบอกสภาพอากาศใช่ไหมครับเป็น verbe impersonnel แต่คำว่าภูเก็ตในภาษาไทยเราเอาคำว่าภูเก็ตมาวางเสมือนหนึ่งกับว่ามันเป็นประธานเป็นคำนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานได้เลยนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆคำว่าภูเก็ตตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นคำบอกสถานที่นะครับหรือเราเรียกว่าเป็น complément de lieu นั่นเองนะครับอันนี้พอมาเป็นภาษาฝรั่งเศสเราต้องใช้คำว่า à Phuket il fait chaud
À Phuket, il fait chaud.
เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็กรณีเดียวกันนะครับถ้าผมเปลี่ยน มาเป็น ปารีสใช่ไหมครับปารีสอากาศหนาว เห็นไหมครับปารีสอากาศหนาว À Paris il fait froid นี่นะครับอากาศหนาวอากาศร้อนนะครับลบคำว่าอากาศร้อนออก À Paris il fait froid เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ปารีสกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมี ในกรณีแบบนี้เราไม่สามารถที่จะใช้เป็นคำนามปกติได้แล้วในภาษาฝรั่งเศสก็จะผันหน้าที่ให้กลายมาเป็น กลุ่มคำบอก สถานที่นะครับ ซึ่งเราเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับว่า complément de lieu นั่นเอง นะครับ ทีนี้ ความยุ่งยากจะเกิดขึ้นอีกนะครับว่าเมื่อกี้เราได้เรียนรู้ว่า je vais ผมไปฝรั่งเศสเราก็จะใช้คำว่า je vais en France ใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาคำว่าประเทศฝรั่งเศส หรือฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าที่ฝรั่งเศสอากาศหนาวแต่ว่า ผมไม่พูด เป็นภาษาที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ 100% ระบุทุกอย่างหมดถูกต้องตามหลักไวยากรณ์แต่ผมพูดเป็นภาษาไทย ทั่วๆไปนะครับในชีวิตประจำวันว่าฝรั่งเศสอากาศหนาวนะครับผมหยิบคำว่าฝรั่งเศสขึ้นมาใช้เลยนะครับฝรั่งเศสอากาศหนาวเห็นไหมครับภาษาฝรั่งเศสก็จะต้องปรับเปลี่ยนคำว่าฝรั่งเศสถ้าดูเผินๆเหมือนกับว่า เป็นคำนามทำหน้าที่เป็นประธานนะครับแต่ว่าตรงนี้ภาษาฝรั่งเศสต้องตีความว่า en France il fait froid ก็คือในประเทศฝรั่งเศสอากาศหนาวนั่นเองนะครับ ทีนี้ความยุ่งยากมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับว่าถ้าเราต้องการจะเปรียบเทียบว่า ภูเก็ต อากาศร้อนกว่า เชียงกรุงเทพเชียงใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะมาดูว่าในภาษาฝรั่งเศสจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเมื่อเรามีภาษาไทยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็เก็บตัวอย่างเอาไว้ดูนะครับแล้วก็ลบตัวอย่างนี้ทิ้งไปนะครับนี้ผมจะเปรียบเทียบว่า กรุงเทพนะครับ อากาศหนาวใช่ไหมครับ แล้วผมก็พิมพ์คำว่ากว่าภูเก็ต เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ากรุงเทพอากาศหนาวกว่าภูเก็ตผมใช้คำว่ากรุงเทพ ขึ้นต้นเป็นสถานที่นะครับแล้วลงท้ายด้วยคำว่าภูเก็ตซึ่งเป็นสถานที่เหมือนกันแล้วก็เป็นชื่อจังหวัดเหมือนกันหรือชื่อเมืองเหมือนกันนะครับแต่นี้ก็จะเห็นว่าในภาษา solution หรือวิธีการแก้ไขปัญหาในภาษาฝรั่งเศสก็จะใช้ à Bangkok เข้ามาเป็น complément de lieu เช่นเดิมนะครับแล้วก็เนื่องจากสำนวนเปรียบเทียบเวลาเราบอกว่า il fait plus froid ต้องใช้ que เข้ามานะครับเพื่อจะบอกว่ากว่าเทียบกับภาษาไทยก็คือคำว่ากว่านั่นเองแล้วก็ตามด้วยคำว่าภูเก็ตทีนี้ก็สังเกตดู logique นะครับหรือตรรกะในการใช้ภาษาฝรั่งเศสเมื่อกำหนดเอาไว้อย่างนี้ พอ เอาไปใช้ต่อในอีกสถานที่หนึ่งแล้วก็ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับก็จะต้องคง preposition เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ภาษาฝรั่งเศสก็จะบอกว่า à Bangkok il fait plus froid qu'à Phuket ก็คือที่กรุงเทพอากาศหนาวกว่าที่ภูเก็ตนั่นเองนะครับจากโครงสร้างอันนี้นะครับเราก็สามารถที่จะศึกษาต่อเพิ่มเติมได้อีกนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนชื่อกรุงเทพกับชื่อภูเก็ตเนี่ยเป็นชื่อประเทศเราก็อยากจะรู้ว่ามันจะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถที่จะลบคำว่ากรุงเทพด้วยคำว่าฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสอากาศหนาวกว่าภูเก็ตอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับทีนี้ผมจะเปลี่ยนจาก คำว่าภูเก็ตมาเปลี่ยนชื่อประเทศก็คือประเทศไทยนะครับ ฝรั่งเศสอากาศหนาวกว่าไทยเห็นไหมครับ En France il fait plus froid qu'en Thaïlande เห็นไหมครับ ฝรั่งเศสอากาศหนาวกว่าไทยก็คือกว่าประเทศไทยกว่าในประเทศไทยอะไรต่างๆนั่นเองนะครับทีนี้ตรงนี้เราก็จะดูว่า en Thaïlande ก็ยังเอามาใช้อยู่ใช่ไหมครับ Je vais en Thaïlande ผมไปไทย Je vais en France ผมไปฝรั่งเศส Je vais en Chine ฉันไปจีนนะครับอันนี้เราก็ลองเปลี่ยนตัวท้ายดูนะครับจากคำว่าไทยผมก็จะเปลี่ยนเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ เห็นไหมครับ En France il fait plus froid qu'aux États-Unis เห็นไหมครับก็จะเห็นหลักตรรกะในภาษาฝรั่งเศสที่เอามาใช้ต่อเนื่องนะครับ En France เป็นชื่อ ประเทศเพศหญิงใช่ไหมครับแล้วก็ในนะครับในหรือที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับเราก็จะใช้ preposition en นะครับพอเรามา ใช้กับคำว่า États-Unis แล้วก็ทำหน้าที่เป็นคำบอกสถานที่ด้วยเหมือนกันนะครับ ภาษาฝรั่งเศสก็กำหนดให้ใช้ เป็น préposition à นะครับ ในที่นี้นะครับก็เป็น complément de lieu เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามด้วย États-Unis แทนนะครับ aux États-Unis ตามด้วย aux แทนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับว่า ตรรกะในการใช้ préposition ในภาษาฝรั่งเศส ก็จะมีการนำไปใช้ต่อเนื่องกันไปนะครับ ไม่ได้หยุดอยู่ตรงเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ต้อง ถ้ารีบทำความเข้าใจตั้งแต่เนิ่นๆ เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็คือเอาไปใช้ต่อเนื่องกันไปนะครับ สำหรับบทเรียนในวันนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ หนักสมองพอสมควรนะครับ ผมก็จะขอยุติบทเรียน ครั้งนี้ในวันแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่า จะได้พบกับนักเรียนนักศึกษาและผู้สนใจภาษาฝรั่งเศสทุกท่านในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ